มีผลงานอยู่ทุกมุม
น้องเป็ดดำ
เป็ดผมเอง
อันนี้คือเป็ดดำผลงาน
อัน เป็ดผมเอง
อันนี้ก็ เท่าที่ถามอาจารย์มาเห็นว่าใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้ค่ะใช้ได้
ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ ตั้งวงดนตรีได้นะ
น่าจะได้นะคะเอาไปแบบ
คือ
ใช่แต่นี่น่าจะเป็น A5
ห้องเด็กเซมมงอยู่ตรงนี้ เราเรียนตรง่นู้นเลย
ใช
ใช่ครับ
ใช่แถบนั้นหมดเลย
ก็อยู่ด้วยกันเอง
ใช่
แล้วพวกขึ้นไปก็จะเป็นแบบว่าพวกเด็กเซมมงปีสามปีสี่
ใช่รุ่นดุแล้วพวกนั้น ก็ส่วนใหญ่ในนี้ก็จะเป็นพวก foreigner จะเป็น
ใช่
สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกับตามเจสไปเจแปนกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมโบ๊ทนะครับ เราจะไป ดูโรงเรียนที่แสนพิเศษกันนะผมด้วยความที่ตอนนี้เราอยู่ที่โยโกฮาม่าแล้วผมเมืองที่เป็นท่าเรือของประเทศญี่ปุ่น ฉะนั้นเนี่ยมีศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ จากทางยุโรปเข้ามาผสมด้วยมากมายเลยทีเดียวนะครับผมโรงเรียนที่เราจะไปดูกันวันนี้เนี่ยขึ้นชื่ออย่างยิ่งเรื่องของการดีไซน์ Manga แฟชั่นนะครับผมโรงเรียนอะไรครับผมมีทั้งนักเรียนเรียนภาษา มีนักเรียนเรียนวิชาชีพ มีนักเรียนมัธยมปลายญี่ปุ่นเรียนอยู่รวมกันหมดเลยนะครับผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเป็นโรงเรียนแบบไหนมีวิชาอะไรพิเศษให้เราเรียนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมกับรุ่นพี่ทั้งสองคนเลยเอาไปได้เลย
เก๋ก็จะไปล่าของ
ไม่ต้องบอกว่าต้องเตือนเขาอะว่ามาญี่ปุ่นอะอย่าเพิ่งไปเป็นโรงเรียนนะ ขอพักฟิบเร็ว
ล้มละลาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับก็ผมชื่อเบสครับก็มาอยู่นี่ได้6 เดือนแล้วครับ
จีนค่ะมาพร้อมกัน
ในโยโกฮาม่าเนี่ยมีโรงเรียนหลายที่เลยเนาะทำไมถึงเลือกที่นี่กันอะไรเงี้ย
มันเป็นที่ที่แบบว่าเราเห็นว่ามันเป็นโรงเรียนดีไซน์ด้วยครับแล้วก็ผมเรียนทางสายดีไซน์มาก็พวกวาดรูปอนิเมะอะไรพวกนี้
มันตรงสายดีค่ะ
ใช่มันตรงสายครับแล้วมันผสมกิจกรรมด้วยเลยคิดว่าเรียนไม่เครียดเกินไปก็เลยมาที่นี่ครับ
ปกติเขามีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง
ปกติเขามีหลายอย่างเลยครับก็คือแบบว่าบางวันเขาจะพาเราแบบไปเดินข้างนอกไปแบบไปดูซากุระอะไรพวกนี้ก็มี
เหมือนแล้วแต่ตามอีเวนต์แล้วตามสภาพอากาศ
แล้วก็บางวันบางครั้งก็จะมีแบบว่างานกักเวียนใส่แบบพวกงานแบบเทศกาลโรงเรียน
แบบในการ์ตูนนี้
ใช่ครับมันก็จะเป็นแบบเราต้องไปทำบอร์ดทำนู่นทำนี่ทำทุกคลาส
เนาะ มีที่ทำขายของตามห้องเนี่ยเหรอ
อันนั้นเหมือนน่าจะเป็น
อันนั้นสำหรับนักเรียน
เฉพาะเจาะจง
สำหรับนักเรียนเซมมงครับที่เรียนอยู่ที่นี่เขาจะไปขายของตามคลาส
ใช่ ของเราจะแค่ทำบอร์ด
แค่ทำบอร์ดแล้วของผมก็เหมือนเอางานตัวเองไป present ไปแปะเพราะว่าผมก็วาดรูปแล้วอาจารย์ให้แบบว่าผมเอาไปแปะในห้องโชว์อะไรประมาณนั้นมันจะเป็นงาน exhibition อย่างนั้นนะครับ
เดี๋ยวก็คือเรามีนักเรียนเซมมงด้วยนักเรียนมปลายด้วยอยู่รวมๆกัน
ใช่ครับ
รวมกันเลย
ใช่ครับ
อ๋อตึกเดียวกันเลย
ครับเขาก็จะแยกแผนกกันแบบว่าจากแผนกภาษาแบบ
ใช่
language department กับเซมมง
specialize
specialize พวกเซมมงเขาจะแยกห้องกันแต่ละห้องก็จะโชว์ผลงานครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันนะโรงเรียนมีอะไรบ้าง
ครับ
เราก็เริ่ม
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากหน้าโรงเรียนกันนะครับผมเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ครับ
อันนี้มีไอ้ตรงสวนนี่ด้วยเหรอครับอันนี้คือเป็นเว็บ
มันหนาวอะพี่ เปิดไม่ได้ล็อก
ลอง น่าจะลองไม่ได้ได้
โอ้ย คืออันนี้เด็กส่วนใหญ่เขาจะชอบอยู่ชั้นสองอะแล้วดูวิวลงมามากกว่าค่ะไม่ค่อย
อ๋อดูจากข้างบน
เขาก็จะนั่งกินข้าวเที่ยงอยู่ข้างบนนะครับส่วนมากพักกันอยู่ข้างบน
มาใช่ ใช่
มี เสาเข็ม <laughs> มีว่ายด้วยเหรอ
พี่
ไม่มี
โอเคไปข้างในดีกว่า
อันนี้ปกติชั้นแรกส่วนใหญ่จะเป็นล็อบบี้ก็คือมาติดต่อ ทำพวกเกี่ยวกับการเงินหรือว่าอยากเพิ่มคลาสอะไรก็ได้
อืมอันนี้รูปปั้นใครอะ
แต่ถ้าเกิดไปหลังๆข้างนอกจะเป็น น่าจะเป็น extra class room
อ๋อ
ชั้นล่างก็จะมีแบบพวก open class วาดรูปครับแล้วก็ดนตรีข้างล่างจะเป็นห้องดนตรีมี
อืม
อ๋อใต้ดินใต้ดิน
ห้องศิลปะวาดรูปใช่
Open Class มีอะไรให้เลือกบ้างฮะ
Open Class จะมี มีดนตรีมีประสานเสียงมีอะไรวาดรูป drawing ครับ
มัน
อืม
จะเป็นแบบที่โรงเรียน offer ก็จะแบบนั่นแหละวาดรูปอย่างที่บอกก็มี dancing มีร้องเพลง
ใช่
เหมือนบางทีเขาก็เปิดคลับกันเองก็ได้
เขาก็จะ
อ
ถ้ามีคนพือ
ม
วาดรูปเขาก็จะติว drawing ขั้นพื้นฐานให้ครับ
ใช่
แล้วแบบว่าเขาจะปรึกษาเราด้วยแบบสมมุติเราอยากเข้าบริษัทเกี่ยวกับวาดรูป
อ๋อ
illust พวกเนี้ยครับ
หรือว่าอยากเข้ามหาลัยก็ได้เหมือนกัน
เขาก็จะให้คำปรึกษาได้ ใช่
เป็นห้องนี้เลยเหรอ
เป็นห้องข้างล่างครับ
ไม่ค่ะ
เอาข้างล่าง
ใต้ดิน
ใต้ดินใต้ดิน
เอางั้นเราลงไปดูกัน
ใต้
ไป
เราลงไปดูกัน มีผลงานอยู่ทุกมุม
อันนี้ก็จะเป็นห้องศิลปะนะครับ
จะมีคนเรียนอยู่ใช่ไหม
ไม่มีแค่อาจารย์
มีแต่
อ๋อ
คนเดียว
อาจารย์
มีแค่อาจารย์คนเดียวงั้นเราถ่ายได้ งั้นคือปกติจะเรียนห้องนี้
ใช่ค่ะก็จะมีประมาณ
ของผมก็จะมาเรียนห้องนี้
แบบ 10 ถึง 15คนแล้วแต่เป็นหายไปแล้ว
เป็ดหายไปแล้วเคยมีงานผมแปะอยู่ตรงนั้น
อ๋อมีงานเป็ดอยู่ตรงนู้นนะ
เออแต่ไปแล้วครับเขาย้ายไปแล้ว
น่าจะแอบเข้าไปดูได้
งานไม่อยู่แล้วมั้ง
นี่ไงเป็ด
เป็ดเราเหรอ่ะไม่ใช่เราเนี่ย ของเราต้องดำปีไหม เออ
กำลังหาผลงานตัวเองกันอยู่นะ มันอยู่แถวเนี้ยแหละ
อันนี้เป็ดหนู
อืม
เอ้ยไม่ใช่เป็ดนี่ไม่ใช่ของเราดีกว่า
อ้าว
อ่า
โอ้ยมัวนิ่มละ
ยังอยู่เบสโตะ
นี่ไง น้องเป็ดดำ
เป็ดผมเอง
อ๋อนี่คือเป็ดดำผลงาน
อัน
ใช่
เป็ดผมเอง
แต่ปกติญี่ปุ่นเขาจะใช้สี
เขาไม่ใช้ดินสอแบบนี้ครับไม่ต้องเอามา
เขาสีอ่อนเขาใช้แบบ grayscale อย่างเลยไม่ค่อยมีขาวดำ
เขาจะใช้ดินสอแบบว่าแบบจางๆครับเขาไม่ใช้หนัก
อีบ้านเราอีบ้านเขาคือบิชคาร์
แต่ว่าคนไทยคือเรียนศิลปะด้วยการใช้ดินสออีหนักๆมาโดยตลอด
ใช่ใช่
อ๋อห้องดนตรี
โอ้ มีเก็บแบบอุปกรณ์นู่นนี่นั่น
มีห้องดนตรีด้วยอือหือ เป็นสตูดิโอ
อืม
อันนี้ก็ เท่าที่ถามอาจารย์มาเห็นว่าใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้
อันนี้ใช้ได้ตั้งวงดนตรีได้ใช่ไหม
ใช้ได้ น่าจะได้นะคะเอาไปแบบโชว์ในพวกแบบแฟชั่นแบบพวก festival อะไรประมาณเนี้ย
ใช่
อ๋อ festival โรงเรียนก็คือชน
เขาก็จะมีแสดงแบบเป็นนักเรียนเซมม่งสายดนตรี
ใช
อื
ก็เหมือนแล้วแต่
ม
เราก็จอยได้แหละถ้าเกิดหาตีครบ
แล้วก็มีไอ้ร้องประสานเสียงของอาจารย์เขา
<laughs> ใช่ ล้ำมาก
อุปกรณ์พร้อมนะครับคีย์บอร์ด
ร้องเพลงอีวาเกเลียน
ขออนุญาตชื่อ
พี่ลองเล่นไหม
เล่นไม่เป็นพี่ได้แค่เป่ากบไม่เกี่ยว
อืม
ไม่เกี่ยว เป่าคุยไม่ได้เลยพี่ตีฉิงตีฉิงตีฉาบแล้วกัน
โอ้โห พูดถึง
แล้วยังไงต่อ
เอาตรงนี้ก็คือชั้นสองจะเป็นที่ที่เด็กเขาจะมากินข้าวหรือว่ามานั่งชิลหรือรอคลาส อยู่ข้างๆห้องอาจารย์ก็เวลาพูดอะไรก็ต้องระวังตัวนิดนึง
ใช่ครับ
อาจารย์จับจ้องคุณอยู่
<laughs> อาจารย์มองคุณอยู่เสมอ
มีอาจารย์ที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องด้วยนะครับ
มีด้วยเหรอ
พูดอะไรระวังด้วยนะ
มีด้วยเหรอใครวะ
เราไม่รู้ตัวใช่ไหม
มีครับ
ใคร
ฮะ
อันนั้นจะเป็นปริศนา
คนคน
ไม่รู้ตัวใช่ไหมคุณ
อาจารย์คนนั้นที่เป็นผู้ชายเคยยืนอยู่ตรงนี้ตอนที่เราขึ้นมา
โอ้ ไม่เป็นไรถ้าอยากรู้ว่าคนไหนก็ลองมาดู
ไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาพูดได้เขาฟังรู้เรื่อง
ใช่พวกนี้ก็คือจะเป็นแบบแนะนำงานแนะนำวิธีอยู่แบบ
อื
ถ้าเกิดอยากสร้างอยากหางานทำยังไง
ม อ่า
มีสอบวันไหนหรือว่าแบบถ้าเกิดอยากไปลึกหน่อยก็
วิธีเขียนใบสมัคร
แบบธนาคารอะไรพวกนี้
อันนี้เรซูเม่ครับ
ทำงานแม็กเนี่ย
ใช่
แล้วก็มีแบบพวกอารูไบโตะแต่หาในแอปง่ายกว่า
เยอะมากเลย
ใช่ใช่แต่เราก็ไม่บอกหรอกนะไม่มา
เราจะได้ หาในแอปไม่ต้องเขียนมือนะ
ไม่ต้องเขียนครับ
แล้วแต่สถานที่ว่าเขา request หรือเปล่า
อ๋อแล้วแต่ที่เนาะ
ของผมโรงแรมเขาก็ขอเหมือนกันหลังจากที่ไอ ได้งานแล้ว
อื
อืมของหนูก็เอาไปส่งไว้ก่อน
ม อันนี้แผนที่เขามี QR อะไรบ้าง มี
น่าจะแบบแนะนำร้านหรือว่าพี่
อ่า
อืม
มี ที่ทำการเขตไปรษณีย์
นิชิคุ
อืม
ที่ทำฮังโกะ
ฮังโกยะ
อะไรคือร้านแกงกะหรี่เนี่ย
ที่ทำฮังโก ร้านแกงกะหรี่
<laughs> มีแนะนำร้านแกงกะหรี่ด้วยเหรอ
เผื่อหิวข้าวพี่
อ๋อ
ซัมมิโตะอ๋อห้าง
อะไรคือซามิโตะ
อืม
ซัมมิโตะ
ตรงนั้น15 นาที
ห้างจะมีฮามาซูชิกับไซเซเรียมันจะอยู่ในเขตชุมชนหายากหน่อยแต่ว่า
คือไม่
ใช่
ของถูก
เดินไม่ไกลเดินไม่ไกล
นับเป็นสถานที่สำคัญเหมือนกันร้านข้าว
มันเป็น
มันถูกพี่
ไม่มีใครรู้ด้วยนอกจากผมกับเพื่อนๆไม่กี่คนผมเป็นคนเจอ
อ๋อราคาถูก อ๋อ
แล้วก็เออ
ปกติเขาจะออกเนี่ยถ้าตามสถานีของเราอยู่แถวๆนี้ ปกติเวลาเขาไปเขาจะแบบไปที่โยโกฮาม่าส่วนซัมมิทที่เบสพูดถึงคืออยู่ตรงนี้
อืม
ราคาถูก
อ่
ใช่ก็
มีซูชิ
า
คือวันหนึ่งไม่อยากไปขวาละออกซ้าย
ซุปเปอร์ราคาถูก
ใช
แล้วไปอยู่โดดๆกลางชุมชนไม่มีใครหาเจอ
่ ไม่มีใครรู้เลย community
เออ
ใช่ สนใจเข้าห้องอาจารย์ด้วยไหมพี่
ไม่เป็นไร
M2 อะพี่
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ห้อง
ชื่อ
คลาส
เรา
ห้องเหรอ
เราใช่จะเขาจะตั้งเป็นแบบ M กับ A ก็คือ morning กับ afternoon class
อ๋อนี่คือ
หนึ่งสองสามก็คือระดับ
ไอ้บอร์ดนี้เขาจะตั้งทุกงานโรงเรียนครับ
ใช่
เขาจะให้ทุกคลาสทำแบบเนี้ยแล้วก็ไปตั้ง
อืม นี่คือก็วาดรูปกันเองด้วยเหรอเนี่ย
ก็วาดเองทำอะไรเอง
คือเหมือน introduce
แล้วแต่
อ่
ทำอะไรก็ได้เอา
แบบ คลาสตัว
า
รูปถ่ายรูปมาแปะก็ได้ครับ
เอง ตึงตึงตึง
ห้องสมุดสิ่งสำคัญที่สุดในห้องสมุดที่เราหาก็คือหนังสือการ์ตูน
มังงะครับ
<laughs> สื่อการ์ตูนนะ
<laughs> มันจะแบบเป็น nature ของ พวกเราที่จะเดินมา
อ่านไม่อ่านไม่รู้แหละแต่ต้องเดินมาทำความเคารพ สักนิดหนึ่ง
ต้องบอกว่าอ่านรู้เรื่องหรือเปล่า <laughs>
แมนคิง
<laughs> เล่มหนึ่งเล่มสองอะไร
ต้องจัดแล้วพี่
หู
เหรอ
ที่เหลือก็จะเป็น classroom แล้ว
ไปขึ้นไปดูคัดลงกัน
ถ้า นี่ถ้าเกิดช่วงออกซ้ายตรงนี้ไปอะฝั่งข้างหน้าจะเป็น classroom ของ Japanese Department แต่ถ้าเกิดออกทางนี้ หลังจากนั้นไปจะเป็นพวก Specialized แล้วเส้นบง
ไป เราไปดูกัน ข้างในกว้างมากเลยนะซอยเยอะเหลือเกิน
อันนี้คือเศษเที่ยงลงเรือจ
อันนี้คืออะไรครับ
จากงานโรงเรียนมั้ง
ากงานโรงเรียน
เขาคือใครครับ
ไม่รู้
เพื่อนใครสักคนหนึ่งเลย
ซัมวัน ใช่
อันนู้นคือห้องอะไร
อันนี้น่าจะเป็น
มันจะมีพวกเซมมง
เดียวกันใช่นี่เซนมง
specialize
อ๋ออันนี้คือเรียนออกแบบอยู่
ใช่ ก็คือเขาก็จะสอนซอฟต์แวร์อะไรต่าง
มีออกแบบ
อื ม
ๆใช่
แต่ถ้าเป็น illust ก็รู้สึกจะคาดนูนมั้งเมื่อปีที่แล้ว
ใช่อีรัฐเนี่ยพี่ถ้าเกิดพี่มองไปข้างหน้านั่นคือตัวอย่างของ
ห้องนูน
Japanese Department ที่สอนอันนี้น่าจะเป็น207 M5
ก็คือ
ใช่แต่นี้น่าจะเป็น A5
ห้องเด็กเซมมงอยู่ตรงนี้เราเรียนตรง่นู้นเลย
ใช
ใช่ครับ
ใช่แถบนั้นหมดเลย
ก็อยู่ด้วยกันเอง
ใช่
แล้วพวกขึ้นไปก็จะเป็นแบบว่าพวกเด็กเซมมงปีสามปีสี่
ใช่รุ่นดุแล้วพวกนั้น
เอาไปเราขึ้นไปกัน
อ้าว นี่นี่มาก่อนมาก่อนมานี่มานี่
นี่ครับ จู่ๆเรามาสัมภาษณ์พอดีเลย
อันนี้คือตัวอย่างคนไทยเพิ่งมาค่ะแนะนำตัว
ลากมา
เรียบร้อย
ใจ
เพิ่งมา
เรียบร้อย
ใจ
ใหม่ๆ
พี่ไม่น่าเดิน
はじめまして。
พักพอดีด้วยสิ
ภาษาไทยค่ะ ภาษาไทย
สวัสดีค่ะพิมพ์ค่ะ
ออมค่ะ
อันนี้เพิ่งมาอยู่ได้กี่เดือนคะ
เพิ่งมาอยู่ได้ 2 อาทิตย์
กี่วันเองอาทิตย์
2 อาทิตย์
โอ้มาใหม่
ค่ะ
สดๆใหม่ๆกำลังงงอยู่ที่นี่คือที่ไหน
ใช่ โอเคเนี่ย
แล้ว พี่บะหมี่มา
อ้าว เรียบร้อยอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญมาสัมภาษณ์ไหมครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ อันนี้คืออีกคนหนึ่งที่มากับเราอยู่เจด้วยกัน
สวัสดีค่ะ
บรรดาคนไทยอะ
ต้องพูดอะไรอ่ะ
สวัสดีเฉยๆก็ได้ทักทาย
อ๋อสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
อ๋อชื่อบะหมี่ค่ะ
มานานยังครับผม
ออกมาปีที่แล้วเดือนตุลาค่ะ
มาพร้อมกับเราครับ
มาตีเดียวกันค่ะ
อันนี้ก็มาพร้อมกันส่วนตีนู้นคือเด็กใหม่
มาพร้อมกัน
ใช่เอาล่ะรู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
ไปถึงตรงนั้นเลย เราปล่อยให้เขาไปพักดีกว่า <laughs> เราไปอันอื่นต่อ
ได้เจอ ก็ส่วนใหญ่ในนี้ก็จะเป็นพวก
เรา
foreigner Japanese
ครับ ใช่
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างงานที่แปะใน School Festival ปีที่แล้ว
อ่า
ไม่ใช่ปีที่แล้วอะเดือน2
โอ้อันนี้ก็ผลงานนักเรียน มีห้องกีฬาอยู่ในตึกนี้ด้วยเหรอ
มีครับ
แปลกใจเหมือนกันพี่
ใช่มันเป็นเนี่ย
นี่
ห้องกีฬา
อืม
ก็จะแบบเป็นกึ่งๆเป็นห้องประชุมเวลามีปฐมนิเทศก็คือจะมาโผล่ที่นี่ซะส่วนใหญ่
ใช่
เป็นฮอลล์รวม
ใช่
อยู่ดีก็มีฮอลล์ให้เล่น
เวลาจัดไอ้ school festival เขาจัดที่นี่ครับเอา
ใช่เขาก็
อืม
ผลงานนักเรียนมาโชว์แต่ว่าห้องตรงนี้จะเป็นเซมมงล้วนละ
อ่
ปกติ
เซมมง
า
welcome ceremony ก็มาโผล่ที่นี่เหมือนกันเขาก็จะมี
ล้วน
stage แบบมีบิว
สอบ orientation test ตอนเข้ามาก็ที่นี่
ก็ที่นี่
ที่นี่เลยเหรอ
ที่นี่เลยครับเขาจะเอาโต๊ะมาตั้งแล้วก็สอบ
ที่นี่
สอบใน
สอบในโรงยิม
โรงอาหารโรงยิม
ใช่ครับ
เหมือนที่ไทยเลยของเราเป็นโรงอาหาร
ใช
คลาสมังงะ
่
มีสกาลามุชอยู่ตรงนี้
อุ๊ยงานดีนะเนี่ย
เพิ่งเคยเข้ามา
เออครั้งแรกเหมือนกันนะ
เขาไม่ให้เราเข้า
ปกติ
ดูจากจำนวนโคปิกตรงนี้ก็
น่าจะแพงราคาน่าจะ
มหาศาล
ราคาน่าจะหลายอยู่
ดี
น่าจะหลายอยู่ตรงนี้
มาพี่ปิดกล้อง
มี figure ด้วยเหรอ
ใช่มีทำ figure แบบ
อ๋ออยู่ไหนวะขอถือวิสาสะเข้าไปดู
อ๋อ
ปั้นมือ
มันเหมือน
ดินญี่ปุ่น
น่ารัก
ดินญี่ปุ่น
เราเซ็นเซอร์ชื่อเขาให้
แต่ตอนนี้ก็อันนี้ก็น่าจะเป็น class base ป่ะ
ใช่ในคลาสเรา
อันนี้คือห้องเรียนปกติใช่ไหม
ใช่
ห้องเรียนปกติ
เข้าไปดูตอนนิดนึง
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดอยู่ฝั่งแถบนี้จะเป็นห้องเรียนของ Japanese Department หมดเลย
ห้องเรียนประมาณนี้
มีคนไทยคนเดียวที่อยู่ห้องนี้
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่านะ
ก็
ก็ดีนะ
จนพบว่าประมาณครึ่งห้องคือคนจีนค่ะแล้วก็แบบจบว่าพูดจีนเป็นแล้ว
มีอเมริกามีฝรั่งเศสมีจีนไต้หวัน
ใช่ คือตอนนี้แบบมีแต่เพื่อนจีนอะ ใช่
นี่คือ
เด็กแอบวาดรูป
นี่คือเขาให้ทำอะไรเนี่ยอันนี้
กระดานคัดคันจิ
อ๋อใช่เขาก็จะแบบ
ฮะ
ใช่
เขาก็จะพูดไอ้นี่ให้ฟังแล้วเราก็แค่เขียนคันจิ
เขาจะแจกทุกคนเลยแล้วก็ให้คัดไม่รู้คัดอื่นมีไหมแต่คัดผมมี
มีทุกคลาสนะ
ไม่ได้เขียนในกระดาษเขียนในนี้เลย
ใช่แบบเขาก็จะพูดฮิรากานะแล้วเราก็เขียนนะ
แจกแล้วลบ เขียนแล้วลบเขียนแล้วลบ
ใช่ใช่ ก็เหมือนกันหมดนะ
อ๋อแฟชั่น
ว้า
คัดแฟชั่น
ว ใช่ก็สอนเย็บมาออกแบบ
ห้องนี้ก็ห้องแฟชั่นป่ะนะ
น่าจะใช่ค่ะโอ้ นี่มัน
ญี่ปุ่น
vocational ป่ะ vocational
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขานับเซมมงจบว่าเขาทำงานได้อยู่แล้วแต่ฝีมือก็อีกเรื่องหนึ่งต้องแข่งกับเขาได้ด้วย
ใช่ พอร์ตมาก่อน
เรียกว่าถ้ามีฝีมือก็ทำได้
ใช่
ใช่ top tier
animator เยอะเยอะที่สุดในโลก
top tier top tier อันนี้ก็ห้องเรียน
หุ่นจำลองเยอะขนาดนี้ต้องคัดแฟชั่นแล้วแหละ
ใช่ สงสัยพี่ต้องลองใส่อันนั้นละ
อันไหนเหรอ
อันเนี้ย
อันนี้เหรออุ้ยบ้าน่ะ บ้าน่ะ
อันนี้ก็น่าจะแบบรุ่นหลังปีเกือบจบแล้ว
โอ้ อัน
ปีสี่
นะปีสี่
นี้ดูแล้วรู้ว่าเลเวลสูงขึ้นอีกระดับหนึ่ง
โยเนนเซ
อืม
อันนี้ห้องมังงะ
ขออาจารย์เลยพี่ ไป figure
อันนี้ไม่น่าใช่ผลงานนักเรียน
มัง
โอ้ผลงานอันนี้พี่
อันตำนาน อ๋อนี่นั่นดีไซน์กับแฟชั่น
ดีไซน์
ใช่หลักๆที่นี่เขาจะ
ดีไซน์
illustration กับแฟชั่นจะเป็นหลัก
ใครดีไซน์มนุษย์ยีราฟมาเนี่ย
มังงะ มังงะดีไซน์กับแฟชั่น
อืมข้างบนอากาศดีนี่ก็จะมีแบบแนะนำมังงะแบบของ festival เก่าๆใช่ครับ
อันนี้ผลงานนักเรียนเหมือนกันใช่ไหม
ซ้ายไปขวา
เออซ้ายไปขวา
ตอนนั้นแบบนั่งอ่าน comic กับเพื่อนอยู่ ก็ว่าทำไมอ่านไม่รู้เรื่อง อ๋ออ่านผิด
ไม่ได้เกี่ยวกับภาษาหรอกเปิดผิดด้าน
อืม
อันนี้ก็เป็นห้องตัดเย็บมีคนเรียนอยู่เราจะหลบไป ที่นี่มีนักเรียนมปลายด้วยใช่ไหมเอ่ย
มีครับ
ก็คือรวมๆกันหมดเลย
อ่า
มีรวมด้วยมีนักเรียนมปลายด้วย
พี่ คือเหมือน college ในนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็น
อืม
อืม
เซนบงมากกว่าไม่ใช่แบบ
ใช่
actual college
อ่า
หุ่นเป็ดอ๋อใช่ปกติเขาก็จะมีหุ่น
เราก็ต้องไปหยิบหยิบจาก
เอามาวาดลาย ใช
นี่มันเป็
ตรงนี้ลงไปวาด
่
ดที่ไม่ใช่เป็ดดำตะกี้
ใช่
ใช่
อันนี้เป็ดเป็นตัว
ก็คือหยิบได้อันนี้คือเหมือนใช้ได้หมดเลยเอาไปวาดแบบสมจริง
อื ม
มันมี
ฟีด
เข้าไปในนั้นได้นะพี่
ทำอะไรอะ
ไม่มีหรอกอันนี้เป็น <laughs> อันนี้เป็นห้องปริ้นมั้งเอาไว้ห้องแบบ
อ๋อใช่
kitchen นะ
มันสำหรับนักเรียนใช้ได้มี
ใช
คิทเช่น
มัน่จะมีพวกตู้เย็นพวกที่ต้มน้ำอะไร
อื ม ปิ้งหมูกระทะในนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อ
<laughs> อืม
ยังไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยช้า
เอ้ย
เอออย่า เออแพ็คมาจากไทย
แล้วมันมีไอ้นี่เนี่ยไอ้ที่ปรึกษาหางานแคเรีย
อ๋อใช่เคยเรียนเขาก็จะ
แคเรียมันอยู่
อ่
มีแนะนำ
ก็จะอยู่ทั้งแถว
า แนะนำงานเฮ้ยนี่มัน Tekken 8
เนี่ย career
ใช่แล้วพี่เล่นไหมอะ
อ่า
นี่น่าจะห้องไอ้เนี่ย
ห้องประชุม
อันนี้ไง
ปรึกษาหา
ปรึกษา
career support
งาน career support
ห้องปรึกษาหางานนะ
อันนี้น่าจะเป็นห้อง nurse room ด้วยไหมอะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่
พยาบาล
อุ้ยน่านอนจริงเลย
ห้องนอน
ใช่ไหม
น่านอน
สักหน่อยไหม
แน่นอน
ตื่นมาอีกทีเขาล็อกประตูโรงเรียนอะเรียบร้อย
เรียบร้อยกึด
ไอ้เล่มเนี้ยเขาแจกฟรี มันจะแจกฟรีทุกเดือนก็เปลี่ยนทุกเดือน
อ๋อไม่ได้หยิบมา อ้าวต้องจัดแล้วอะ
เอาไปอ่านเล่นได้
แล้วตรงนั้นนะ area ข้างนอกก็จะไว้ที่สูบบุหรี่ค่ะ
นะ
สิ่งลมควัน
เป็นของสิงห์ลมควันกันแล้วก็อ๋อมีชุดแฟชั่นโชว์ด้วย
ข้างหน้าจะมีอยู่ของที่เขียนว่าดีออสักอย่าง
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
ไม่มันจะมีข้างหน้าที่
ข้างหลังตรงทั้งตรงนั้น
อันนี้ก็เป็นชุดแฟชั่นนะฮะ
ใช่
กระดุมเยอะจริง
เก็บตามทะเล
แฟชั่น
อ๋อแล้วตรงทีวีตรงนั้นก็จะเป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นรอบที่แล้วแล้วรอบล่าสุดใช่
ๆอ๋อแฟชั่นโชว์ ในฮอลล์สนามบาสน่ะเหรอ
ใช่
ใช่
ค่ะ
จัดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ก็จะแบบ actual
อื
runaway
ม
runway
รันเวย์ดูจริงจังไฟดูจัดเต็ม
มีเพลงด้วย
แต่คือห้องตะเกียนะ
ใช่ของบัตร
ใช่ สารพัดประโยชน์
โอเค
ทำได้ทุกอย่าง
อันนี้ไม่ใช่ Discovery นะอันนี้ของจริงนะ <laughs> แต่ทั้งบน
ใช่
โอเคก็ถ้างั้นเดี๋ยวให้เราฝากอะไรถึงเพื่อนๆนิดนึงนิดนึง มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆที่สนใจไหม
ก็แนะนำว่า
เรียนญี่ปุ่นมาก่อน
ภาษาญี่ปุ่นถ้าเป็นมาก่อนจะดีครับจะไปได้เร็วมาก
เตรียมตัวมาก่อน ใช่แบบอย่างเราแบบมาสดอย่างนี้ก็คือช้า
อืม อย่างผมมาก็ผมได้จะอยู่คนละคลาสกันผมจะได้แบบ
อืม ใช่
N4 อยู่แล้วก็จะไปคลาสสูงๆหน่อยมันก็จะเรียนเร็วถึง
ของเราคือ
N2 เร็ว
ใช่แต่เอา
อืม
อ่า
หลักๆก็พยายามอ่านข้างนอกเองไม่ก็แบบไปหาเพื่อนญี่ปุ่นหางานในระบายตัวจะมี
อืม อ่ะ
จะเจอเยอะ
ใช่ใบโตะก็ช่วย
แล้วเขาก็จะเขาช่วย
อืม
แล้วส่วนใหญ่ญี่ปุ่นเขาเหมือนถ้าเราสนใจภาษาเหมือนเขาจะ support กันด้วยว่าแบบเออเขาก็จะแบบอย่างของเคสหนูก็จะมีคนมาช่วยแบบถ้าถามเขาก็จะแบบช่วยอธิบายแบบบางทีพังๆหน่อยก็พยายาม
อืม แต่คือถ้าญี่ปุ่นมาก็ดีกว่า
ดีกว่าก็
ดีกว่าแล้วมัน
นะ
คือจะไปเร็ว
ก็หาพาร์ทไทม์ง่ายกว่าด้วยอย่างผมได้งานแบบงานโรงแรมครับ
ใช่อย่างหนู
อืม
เขามันก็จะดีขึ้นมาหน่อย
หนูก็ได้แบบแจ็คพอตแบบไปเจอที่ดี community ดีก็โชคดีไปเลย
อืม อืมแล้วบางทีแบบว่าเราคุยกับลูกค้าในโรงแรมเนี่ยเขา
อ่า
ใช
จะสอนศัพ่ท์ให้เราด้วยและโชคดีที่แบบว่าผมเจอคนที่แบบเขาญี่ปุ่นที่เขาพูดอังกฤษได้
ใช่
อื
ก็
ม
อืมเขาก็ support เราได้แบบได้ศัพท์ใหม่
งั้นขอบคุณเราทั้งสองคนมากวันนี้ขอบคุณมาก
ใช่ขอบคุณค่
ๆครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับก็ถ้าเกิดใครสนใจของโยโกฮาม่าดีไซน์นะครับผมเหมาะกับคนที่แน่นอนเราชอบสาย
ะ
art
อืม
เราชอบด้านมังงะแฟชั่นนะครับผมเราอยากให้โรงเรียนที่ไม่ได้มีแค่นักเรียนภาษา มีนักเรียนเซมงเป็นคนญี่ปุ่นเรียนจริงๆนะครับแล้วก็ชอบโยโกฮาม่าแล้วกัน ชอบเมืองนี้นะผมก็คือไม่ได้วุ่นวายเท่าโตเกียวแต่เดินทางเข้าโตเกียวได้ง่าย
20นาทีโดยประมาณ
นะครับผมประมาณ20นาที
ใช่
ก็เดี๋ยวใครสนใจสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยพิมพ์ไว้ตามด้านล่างนี้ได้นะครับในช่องทางต่างๆได้เลยนะครับผมก็ยังไงทาง
20หรือ 40
JEducation เนี่ยเป็นศูนย์นักศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่นที่ดูแลเรื่องเอกสารส่งนักเรียนไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นนะผมอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไงอยากให้เราถ่ายที่ไหนอีกไปในโรงเรียนไหนอยากให้ไปที่นี่จังเลยพี่อยากรู้เรื่องนี้จังเลยอยากคุยกับพี่คนไหนเพิ่มเติมทักเข้ามาได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปที่ไหนเดี๋ยวดูกันบ๊ายบาย